โค้งตัดขึ้นมากองกลางเอาแล้วจะส่วนกับโต๊ตกับของกระทรวงป้องกันโค้งศเปิดไปมาทางด้านพะเสาพะเสาสีโนดาราจี้เข้าเปิดไปคีนารบอลยิงโอ้เฮียพอยโอ้จบด้วยการยิงสวยงามไปเลยกระทรวงป้องกันของศข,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 ขึ้นนำเบียดจัดเอฟซีลาดทอมปงนึ่งวุฒิโต่ะศูนย์เออท่าดีใจของขีนาบอล ท่านันยมเป็นไวเลยปกศกีดาวนตึแล้วกีดาวนขึ้นไปแล้วเอ้าโอผลาดประตูผลาดประตูเวียงจะเด็บชีพผาดปฏิพรเข้าออทางของกีดาวนโอยิงเข้าไปบอเรือรากาไกีดาวน ขาแม่ตัวสูงด้วกีดาวตหมายเลขเก้ากระสวงป้องกันความสงบสี่ประตูต่อสูนาเสาร์สีโนโดาลาดอดอกไปที่สูริวันนีวอตจ่ายเข้ามาเปิดบัตจามลนดี้กี้อา้าวเป็นประตูทัรสมโอ้โหดนขึ้นนำํำแล้วกระรวงป้องกันความสงบโอ้เข่าทางของทางกีดาวด์หมายเลขเก้า อีกึงตะัเปิดไปใไคกับกีดาวน์กีดาวน์กอาดืยกบ้านกีดาวน์รับอกวากีดาวน์เทียบหอยเสมอแล้วทานผชมกีดาวน์กระทรวงกองกันกระตีเสมอได้ึงประตูตอนลีกิตมาที่พุทธศรมุกโตีกีดาวน์กีดาวน์ผ่านหลอกผ่าน3าคนกีดาวน์ กีดาวนหลอกประตูกีวานยิงอ้าวเฮียพ่อยความสามารถเฉพาะตวกีดาวนสุวรรณี5ประตูะต่อศูนย์และเป็นประตูที่7ในฤดูกาลนี่สำหรับกีดาวนสุวรรณียิงไปแล้ว7ประตู